สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแก้รูบิกให้ได้ภายในหนึ่งนาที ซึ่งผมจะมีอ่ารูบิก อ่าสิบห้าบาทกับอ่ารูบิกหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ จริงๆมันไม่ได้แค่หนึ่งร้อยหรอก เพราะว่าราคากล่องกับค่าส่งก็แบบ สามสี่ร้อยแล้วมั้ง อ่า อันนี้คือตัวจับเวลานั่นเองนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม ไม่น่าเห็นหรอกมั้งโอเคนะครับอ่าเห็นแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ อ่า โอเคทุกคน เรามาลองแก้รูบิกราคาสามร้อยบาทกัน เดี๋ยวผมต้องดูรูปก่อนนะ ภายในหนึ่งนาทีนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อันนี้เริ่มแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นผมแก้รูบิกนะครับ
เรียนกี่โมงอ่ะโอเค
อ่า เหลืออีกตั้งครึ่งชั่วโมง โอเค ตอนนี้นะครับ ก็กำลังแก้รูบิกอยู่นะ ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรมาก เพราะว่าผมต้องใช้สมาธิ นะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้โชว์รูบิกให้ทุกคนเห็นมากขนาดนั้น
เจผมเรียนต่อ เรียนออนไลน์ต่อ
โอเค
เรียนออนไลน์ต่อ
ใกล้เสร็จแล้วครับ หนึ่งนาทีอ่ะ หนึ่งนาทีสองวินะครับ
ได้เรียนออนไลน์ต่อห้องเรียน
ตอนนี้
อืม ออนไลน์ ผมเรียน
เสร็จแล้วครับ
อนานุของอนานุ เรียนเรียนเรื่องเรื่องเรื่อง
เวลาคือ
ยังครึ่งชั่วโมง
เอ่อ
เขาเขาเขา
หนึ่งนาที
เขาเขากล้องนะ
เจ็ด เดี๋ยวผมบอกเวลานะครับ หนึ่งนาทีเจ็ดวินั่นเอง ก็คืออันนี้นะ ทุกคนมองเห็นไหม นี่นะครับ หนึ่งนาทีเจ็ดวิ ผมกดผิดมันก็เลยไปบวกนี้นะครับ โอเค ต่อไป แก้รูบิกอันนี้นะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวมุมมั่วก่อนนะครับ อ่า ถ้าใครอยากแก้รูบิกนะครับ เดี๋ยวผมจะผมมีคลิปสอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำสแกมเบิลมั่วๆ นี่คือรูบิกสิบห้าบาทนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โห อยากฝืดเลยอ่ะ อื เล่นทีนี้กล้ามขึ้นเลยนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ โอ้ยโอ้ย อืม โหยากเลย โอ้ยอืม ติดมันไม่มี corner cutting นะครับทุกคน ก็มันจะมีเสียงคนอื่นมานิดหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ได้อัดแค่อันเดียวนะ ผมไม่ได้อัดกับ ผมไม่ได้อัดอยู่ในห้องนะผมอัดอยู่ใน
เออเรียนมาแล้วกลับมาแล้วแล้วพีเจอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเรียนกลุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเตรียม
ที่ส่วนรวมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมแก้รูบิกได้เลยแล้วกันนะครับ
เออถามเจนสิ
โอ้โหหนึ่งนาทีสิบหก โอ้โหให้ถ่ายครับ โห ก็จะบิดได้แต่ละครั้ง ทรมาน อืม โอ้ย
ทำไมมาเรียนออนไลน์อ่ะพี่เจ
คุณ เอออืมเสร็จเสร็จแล้วโอเคได้เท่าไหร่ หนึ่งนาทีสามสิบแปดวินะครับ
เอาเตรียมทานข้าวเลยเอาเตรียมทานข้าวเลย
โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะ
เตรียมทานข้าวเลยเร็วเดี๋ยวไม่
โอเค โดนเบอร์สิบหกไปเลย โอเคคือตอนนี้นะครับผมใช้เวลานี้ช้ามากผมจะโยนมันทิ้ง
เออว่าไง
โอเคเรียบร้อย จะหมดปัญหานะครับ
เออเออเขาเอาหนังสืออะไรลงมาแล้ว
ก็ ก็เตรียมจากทำ pattern ง่ายๆนะครับทุกคน
อันเนี้ยก็รอให้เนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ก็ มันจะได้เท่านี้นะครับเห็นไหมครับแม
เห็นเขาเอาหนังสือลงมาเรียบ่ร้อยแล้วอะ
นี่คือ pattern อะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้มันจำชื่อไม่ได้มัน คือ
ก็เนี่ยไง
เดี๋ยวผมจะรีบ
เออทานข้าวกำลังจะทานข้าวเขากำลังไอ้อะไรไม่รู้เนี่ย
รีบปิดคลิปนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อัดคนเดียวนะครับอ่า
รีวิวอะไรเขาเนี่ยโอเคแค่นี้แหละรู้แล้ว
คือแบบว่ามันมีเสียงรบกวนนะครับแค่นี้แหละ